ดราม่าแล้วเบสคำสิงห์หลังโพสต์รูปใส่ชุดว่ายน้ำถี่ยิบลงไอจี กลายเป็น Talk of the Town อีกคู่หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ ที่ได้ออกมาประกาศโสดหลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม ตรงตรงกฤษกร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจบความสัมพันธ์แบบไม่สวย ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เบสคำสิงห์ตั้งแต่ที่เป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยเปล่งปลั่งขึ้นกว่าเดิมมากๆล่าสุดทางด้านเบสคำสิงห์ อวดลุคแซบในชุดบิกินี่ท่อนบนแซบไม่พักจริงๆตั้งแต่เป็นโสด ล่าสุดต้องบอกเลยว่ามีดราม่าแล้วสำหรับเบสคำสิงห์หลังโพสต์รูปใส่ว่ายน้ำลงแบบถี่ยิบ โดยได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าคอมเมนต์เบสคำสิงห์ดราม่าใส่ชุดว่ายน้ำว่าชุดแรกๆก็น่ารัก แต่พี่ว่าชุดนี้เยอะไปมันดูโป๊สไตล์น้องเบสแต่งตัวน่ารักดีกว่าค่ะ